สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกบิลมาพรหมญาณนะคะสำหรับในวันนี้นะคะ เราก็จะมาดู ดวงประจำเดือน เมษายน <laughs> นึกเดือนไม่ออกนะ เดือนเมษายนกันนะคะ ว่าคนในแต่ละราศีนะคะ ทั้ง 12 ราศีนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ก็ก่อนอื่นเลยแม่หมอก็คงจะต้องแบบว่าขอบอกช่องทางในการติดต่อให้กับทุกคนนะคะ ทุกคนสามารถไปติดตามแม่หมอได้นะคะ ตามช่องทางที่ได้มีไว้ให้อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ ตรง คำอธิบายเพิ่มเติมนะคะ ส่วนใครที่อยากจะปรึกษาดูดวงส่วนตัวนะคะ คุณสามารถที่จะทักไลน์มาได้ที่นี่เลยค่ะ Line แอดนะคะ ก็คือจำเป็นที่จะต้องมีตัว A วงกลมอะค่ะ เขาเรียกว่าเป็น Line แอดเนาะ บอกไว้สำหรับเผื่อบางคนยังไม่ทราบนะคะ แล้วก็พิมพ์ตามตัวหนังสือนี้ไปได้เลยค่ะ กบิลมานะคะ ก็ใดๆก็ตามแต่นะคะ นี่เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงของใครนะคะ ดังนั้นจึงอาจจะตรงบ้างหรือว่าไม่ตรงบ้างนะคะ ก็อย่าได้ว่ากันเนาะเพราะว่ามันมีหลายเหตุปัจจัยมากๆเลยนะคะ เพราะว่านี่ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ก็เลยจะเป็นการพูดรวมๆนะคะ เอาละค่ะ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่ผ่านเข้ามาเห็นคลิปนี้นะคะ และขอให้พลังแห่งครูนะคะสถิตอยู่กับพวกเราณที่นี้ด้วยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังในแต่ละราศีกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับชาวราศีตุลนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าดวงช่วงเดือนเมษายนนี้นั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ และขอให้พลังแห่งครูนะคะ สถิตอยู่กับพวกเราณที่นี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวแม่หมอจะดูสถานการณ์โดยรวมนะคะ ก่อนกันแล้วกัน ความไม่เที่ยง พระนางเบญจกัลยาณี และพระนางสุรัสวดี ว้าว สำหรับชาวราศีตุลนะคะ สถานการณ์โดยรวมทั่วไปนะคะ ในช่วงนี้ต้องบอกเลยว่า มันเป็นช่วงที่คุณแบบ บางคนนะ เข้าสู่ทางธรรมมากยิ่งขึ้น เข้าสู่แบบสายบุญมากยิ่งขึ้น มีการแบบว่าเจริญกรรมฐานนะคะ แล้วก็มีการแบบทำบุญ ทำทาน นู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ซึ่งแบบว่าอันเนี้ยเอาจริงๆนะ เดือนเมษาเนี่ยจะเป็นเดือนที่คุณอะอยู่ได้ด้วยบุญเลยค่ะ แล้วคุณก็จะได้ความสำเร็จอะไรมาเยอะแยะมากมายก่ายกองเต็มไปหมดเลยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ทำเกี่ยวข้องกับเรื่องของ1อาหาร 2ก็คือคนที่ทำเกี่ยวข้องกับเรื่องของ การที่มาอยู่เบื้องหน้า เป็นนักร้องนักแสดงนักดนตรี หรือแม้แต่กระทั่งแบบว่าคนที่เป็นนักประพันธ์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะแบบทำงานที่เกี่ยวข้องกับสื่อสิ่งพิมพ์ทั้งหลายทั้งแหล่อะค่ะ คือแบบคุณมีความแบบว่าประสบความสำเร็จมาก มีชื่อเสียงมาก แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะคะ มันจะมีบางอย่างที่มาลดทอนความสำเร็จนั้นให้ลดลงเหลือเพียงครึ่งเดียว ตรงนี้เนี่ยค่ะ ต้องบอกว่าขอให้คุณพอใจไว้เถอะ เพราะนั่นน่ะคือสิ่งที่แบบว่าเราทำแบบเต็มที่ที่สุดแล้วนะคะ เราทำด้วยความสุขนะคะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือถ้าคุณแบบว่าคิดว่า เอ้ย มันจะต้องแบบทำให้เยอะกว่านี้ อย่าพึ่งค่ะ ณ ตอนเนี้ยขอให้คุณแบบว่าเดินทางสายกลางไปก่อน ทำแบบที่คุณมีความสุขดีกว่า เพราะถ้าคุณทำมากกว่านี้ หรือไม่ทำเลย ทำน้อยลง เพราะว่าแบบเหนื่อย หรือแบบต้องการทำมากกว่านี้เพราะต้องการเงินแล้ว แล้วก็มันจะไม่ได้ผลตามที่คุณต้องการ มันจะไม่สำเร็จตามที่คุณอยากได้ แต่เมื่อใดก็ตามแต่ที่คุณแบบ ทำแบบนี้แหละ คือเรามีความสุขกับมัน มีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองทำ คุณก็จะประสบความสำเร็จแบบงงเหมือนกันนะ <laughs> อ้าว ก็ไม่ได้แบบเคร่งหรือว่าซีเรียสขนาดนั้น แต่ว่าผลที่ได้คือชื่อเสียง แล้วก็การกินดีอยู่ดี อะไรแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามแต่ที่คุณทำมากจนเกินไป หรือไม่ทำแบบทำน้อยลงเลย คุณจะไม่มีความสุขกับการทำตรงนั้นเลย มันจะกลายเป็นว่าเป็น business มากเกินไป มันจะกลายเป็นว่าคุณรู้สึกอีหลุ่ยฉุยแฉะมากจนเกินไป แล้วก็ไม่พบกับความสำเร็จนั้น คุณก็เลยแบบอาจจะแบบว่ารู้สึกแบบเหนื่อยและท้อและเพลีย แต่ถ้าคุณเดินทางสายกลางนะ คือมันก็จะแบบไปได้เรื่อยๆ สิ่งนี้นะคะ คือแบบว่าที่คุณทำอยู่เนี่ย คือคุณหวังใจมากเลยว่าอยากที่จะให้มันแบบกินอิ่มนอนหลับ มีพอใช้พอกินอะไรแบบเนี้ย เอาจริงๆแล้วราศีตุลไม่ได้คิดที่อยากจะแค่แบบว่ามีใช้แบบมีพอใช้พอกินหรอก แต่คือคุณอยากที่จะแบบว่า แบบกินหรูอยู่สบายเลยแหละ <laughs> แต่ณตอนนี้มันอาจจะยังไม่ถึง ช่วงเวลานั้น แต่มันจะเป็นช่วงเวลาที่ ที่แบบว่าถ้าคุณอยู่พอเพียงอะมันจะทำให้ชีวิตของคุณมีความสุขในช่วงนี้นะคะ เพราะนั้นแล้วในช่วงนี้อย่าเพิ่งฟุ่มเฟือยเก็บไว้ก่อนนะคะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะ คุณไม่อดตายหรอก คุณก็ยังมีการกินการอยู่ที่อุดมสมบูรณ์ อยากได้อะไรก็ได้ อยากกินอะไรก็ได้กิน แต่อาจจะไม่ได้ถึงขั้นที่แบบว่าอยากได้บ้าน อยากได้รถแล้วจะได้เลย ไม่ค่ะ แต่ว่ามันจะส่งผลในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ในแง่ของอาหารการกินที่มันไม่เคยขาด มีเงินให้แบบว่าจับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวันในแต่ละวันอะไรพวกนี้ไปได้ ไม่ถึงขั้นแบบขัดสนยากจนข้นแค้นไม่ค่ะ มันก็อยู่ได้นะ สุขกายสบายใจไปได้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็ สำหรับบางคนของชาวราศีตุลเนาะ คุณจะได้งานที่แบบว่าเป็นเบื้องหน้ามากยิ่งขึ้น ไปเป็นพิธีกร ไปเป็น MC ไปเป็นอะไรแบบเนี้ย คือเนี่ยแหละงานพวกเนี้ยมันจะไหลมาเทมามากขึ้นเรื่อยๆค่ะ แล้วคุณก็จะแบบว่าเอาทุกโอกาสนั้นที่เข้ามา คือทำงานเป็นบ้าเป็นหลังเลยเหมือนกัน เพื่อที่จะแบบว่าเก็บเงินเอามาตรงนี้เนี่ยแหละ แล้วคุณก็เป็นคนขยันมากซะด้วยสิ มันก็เลยทำให้คุณน่ะก็มีความสุขกายสบายใจ คือมันมีความสุขกับการที่คุณได้ทำงานแบบนั้นก็แล้วกัน แต่ไพ่ท่านก็ขึ้นเตือนมานะว่า อย่าโลภ อย่าทำเยอะจนเกินไป เดี๋ยวร่างกายหรือว่าสังขารนะมันจะรับไม่ไหว เพราะฉะนั้นแล้วท่านก็เลยบอกว่าให้เดินทางสายกลางค่ะ โอเคเนาะ เอาล่ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันด้วยเรื่องของ การงาน ว้าว เทพพระอาทิตย์ พระศิวะ และกุมารทอง โอ้โห เด็กโดนผู้ใหญ่รังแกนะคะ <laughs> ในเรื่องของการงานในตอนนี้นับว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณนั้นน่ะ จะต้องใช้ความอดทนเป็นอย่างมากเลยล่ะ เพราะ อดทนกับตัวเองด้วยส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็อดทนกับ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่อาจจะแบบว่าหาเหตุผลอะไรพวกเนี้ยไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะ มีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา อารมณ์แปรปรวนอยู่ตลอดเวลานะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราต้องบอกเลยว่าตัวคุณเองก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน จะไปว่าแบบว่าผู้ใหญ่เหล่านั้นนะอย่างเดียวก็ไม่ได้ เพราะตัวคุณเองนั้นเนี่ยเหมือนกับว่ามัน เหมือนคุณเห็นช่องทางความสำเร็จในหน้าที่การงานของตัวเองแล้ว หุยมัน มันเป็นช่วงแบบทางเปิดเหมือนกันนะ แบบดวงเปิดอะในเรื่องของการงานเปิดมากๆเลย ดูสิแบบว่าแสงสว่างแบบจากพระอาทิตย์นี่แบบว่าสว่างสดใสมากๆ แล้วหน้าตาเต็มเปี่ยมไปด้วยความมั่นใจ คุณรู้แล้วล่ะว่าช่องทางไหนที่จะนำพาไปสู่ความสำเร็จให้กับคุณ แล้วคุณก็มีความทะเยอทะยานอยากมากๆว่าช่วงเนี้ยฉันจะต้องแบบถีบให้ตัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จให้ได้ ไม่ว่าคุณจะมาจากแบบบ่อตมตรงไหนก็ตามแต่คุณน่ะจะแบบถีบให้ตัวเองอะประสบความสำเร็จไปอยู่ในจุดสูงสุดได้ภายใน ช่วงระยะเวลาแค่เพียงสั้นๆน่ะ ชื่อเสียงมาแล้วไง เพราะว่าเรื่องโดยรวมเมื่อกี้นี้ก็คือพูดเกี่ยวกับเรื่องของชื่อเสียงไปแล้วใช่ไหมคะ การงานก็ยังคงมีเรื่องเกี่ยวข้องกับ ชื่อเสียงด้วยเช่นเดียวกัน คือแบบ เตรียมประสบความสำเร็จได้เลย ถ้าเกิดว่าคุณทำอะไรด้วยน้ำพักน้ำแรง แล้วก็สติปัญญากำลังความรู้ความสามารถของตัวเองอะค่ะ มันจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี คุณจะถีบตัวเองให้ไปอยู่ในจุดสูงสุดได้ในระยะเวลาอย่างแบบเขาเรียกว่าอะไร รวดเร็วมาก แต่สิ่งหนึ่งนะคะ คุณต้องระวัง ความทะเยอทะยานอยากตรงเนี้ย หรือทำอะไรตามแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ คุณจะมีอีโก้ของตัวเองค่อนข้างที่จะสูง มันจะไปสะดุดขาใครเข้า จะไปสะดุดขาใครเอ่ย ขาผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย ที่แบบว่ามีอิทธิพลในวงการนั้นๆที่คุณทำงานอยู่ จนทำให้คุณน่ะรู้สึกสะดุดและติดขัดไปเลยค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าผู้ใหญ่คนนี้เขาไม่ชอบอกไม่ชอบใจคุณแล้ว แล้วก็แน่นอนนะคะ เขาขัดขวางทุกอย่างเหมือนกัน จนทำให้คุณเหมือนเด็กที่แบบว่าถูกผู้ใหญ่รังแกเลยอะ อันนี้คือสิ่งที่ต้องระวัง เพราะฉะนั้นแล้ว เก็บความทะเยอทะยานตรงนี้เอาไว้ก่อน ไม่ได้หมายความว่า เฮ้ย อย่าเพิ่งลงมือทำอะไร ไม่ใช่ค่ะ แต่ว่าการแสดงออกอะ คือคุณต้องเลือก คุณต้องแบบว่ามีหนทางในการแสดงออกทางด้านแบบว่า ที่จะทำนั่นทำนี่ การที่คุณจะทำ เรื่องไหนก็ตามแต่นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการงานอะ คุณจะต้องเคารพเจ้าถิ่นด้วยค่ะ เพราะว่าคุณยังเป็น newbie ในวงการนั้นๆ ยังเป็นเด็กใหม่ที่แบบว่าเพิ่งจะเข้ามาอยู่ในวงการนี้ได้ไม่นานน่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเจ้าที่แรงค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วคุณต้องทำอะไร คุณก็ต้องแบบให้ความเคารพเขาด้วยในส่วนหนึ่ง ถึงแม้ว่าเขาจะทำตัวไม่น่าเคารพก็ตาม แต่มันคุ้มกว่า มันไม่คุ้มหรอกกับการที่คุณจะต้องแบบว่าทำตัวแบบ เฮ้ย ฉันไม่สนใจหรอก ยูทำตัวไม่น่าเคารพ ไม่น่านับถือ แต่คุณโดนหวดกลับแบบรุนแรงเลยนะ แล้วถึงขั้นที่แบบว่าอาจจะต้องแบบปิดตัวลงในวงการนั้นไปเลยอะ มันไม่คุ้มอะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ถ้าเกิดว่าอยู่แบบเงียบๆสงบๆได้ก็ดีค่ะ คือแบบเอาให้มันพ้นช่วงนี้ไปก่อนนะคะ ไม่อย่างนั้นแล้วคือแบบว่าอาจจะแบบถูก <chuckles> เด็กน้อยอาจจะถูกฟาดได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานไว้สักนิดนึงนะคะ สำหรับใครก็ตามแต่ที่เป็นพ่อค้าแม่ขายเนาะก็ต้องบอกเลยว่าใครที่ทำเกี่ยวข้องกับเรื่องของออนไลน์ไว้อะ <coughs> ตอนเนี้ย เบื้องหน้าของคุณน่ะมันเริ่มที่จะแบบว่าติดแล้วนะคือแบบว่าคนน่ะเริ่มตามมาซื้อของแล้วเริ่มมีชื่อเสียงในระดับหนึ่งเริ่มที่จะแบบว่ามียอดขายต่างๆอะไรพวกเนี้ยเข้ามามากมายเยอะแยะเหลือเกินนะคะแต่ก็ยังโดนเจ้าประจำเจ้าใหญ่ที่เขาแบบอาจจะแบบอยู่มาก่อนหรือว่าขายมาก่อนอะไรแบบเนี้ยค่ะอาจจะมีการแบบว่ากลั่นแกล้งหรือว่าสถานการณ์อะไรพวกเนี้ยค่ะมันอาจจะแบบมีความพลิกผันค่อนข้างที่สูงในเรื่องของการทำงานนะคะก็เลยทำให้แบบว่ากำไรที่ได้กลับมาเนี่ยค่ะคือแบบมันน้อยอะถ้าเทียบเท่ากับแบบยอดที่มันเข้ามาอะไรพวกเนี้ยอาจจะมีความผิดพลาดอะไรบางอย่างเกิดขึ้นที่เราไม่ได้ตั้งใจที่เราไม่รู้หรือแม้แต่กระทั่งแบบว่าระบบเองอาจจะแบบว่ามีการเปลี่ยนแปลง Algorithm อะไรบางอย่างที่โดยที่ไม่ได้บอก user ว่าแบบเฮ้ยฉันเปลี่ยนค่า เขาเรียกว่าอะไรอะค่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยจากที่แบบว่าจะต้องแบบให้เขา5%จากทุกๆชิ้นที่เราขายได้อะไรเงี้ยแอบเปลี่ยนเองเงียบๆเป็น10%อะไรเงี้ยกลับกลายเป็นว่ากำไรคุณถดถอยค่ะเลยได้เงินมาแบบเล็กๆน้อยๆแบบพอกินขนมอะไรแบบนี้นะคะซึ่งอันเนี้ยแหละคือสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังและมันอาจจะแบบเกิดขึ้นได้นะคะเอาล่ะต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของ การเงิน พระนางเบญจกัลยาณีมาอีกแล้วนะคะ สัจธรรม และพระพรหมฤาษีว้าว <sighs> คุณน่ะก็จะวนเวียนอยู่กับเนี่ยแหละค่ะการใช้ชีวิตแบบสมถะ <laughs> รวมไปจนถึงเรื่องของการเงินด้วยเช่นเดียวกันนะคะไพ่พระขึ้นมานะคะรวมไปจนถึงพระพรหมฤาษีขึ้นมาแบบเนี้ย ต้องบอกเลยว่าการเงินของเดือนนี้เอาจริงๆนะมันก็จะแบบว่าแฮปปี้อยู่นะไม่ได้แย่คือแบบ อย่างน้อยๆก็มีเงินเนี่ยแหละค่ะที่บอกไปทั้งหมดเลยค่ะว่ามีเงินให้แบบว่า กินอิ่มนอนหลับอะแบบอยากกินอะไรก็ได้กินอะไรแบบเนี้ยแต่ถ้าเกิดว่าถึงขั้นที่จะแบบได้รถใหม่ได้บ้านใหม่ได้ทรัพย์สินอะไรใหม่ๆมาเลยไหมไม่ขนาดนั้นค่ะแต่คือมันเป็นความสุขที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน คือแบบคุณก็จะมีความรู้สึกว่าการเงินน่ะมันพอต่อค่าใช้จ่ายของแต่ละเดือนอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่คุณแบบตั้งมั่นตั้งตาทำนู่นทำนี่ทำนั่นเยอะแยะมากมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะสุดท้ายแล้วมันก็แบบหล่อเลี้ยงให้แบบชีวิตมันรอดพ้นไปในเดือนนี้ได้เป็นอย่างดีมีกินมีใช้อะไรพวกเนี้ยนะคะอย่างน้อยๆก็นอนหลับสนิทมั่งแหละแบบไม่ต้องมาคอยคำนึงถึงหรือว่ากังวลเกี่ยวกับเรื่องของเฮ้ยวันพรุ่งนี้จะมีตังกินข้าวไหมวันพรุ่งนี้จะมีตังค่ารถไหมอะไรเงี้ยไม่คือมันแฮปปี้ดีแบบดีเสียทุกอย่าง มันก็เลยแบบว่าเกิดความสุขกายสบายใจเกิดขึ้นซึ่งเอาจริงๆนะคะในเรื่องของการเงินน่ะมันก็ยังไม่ใช่ว่าจะอยู่ในสภาวะที่คุณจะใช้ฟุ่มเฟือยได้คุณยังคงต้องใช้แบบเนี่ยค่ะใช้จ่ายแบบอยู่กินอยู่อย่างสมถะเหมือนพระค่ะคือแบบอย่าเพิ่งแบบอยากได้ของอะไรที่มันแบบเป็นแบรนด์เนมหรือว่าแบบเป็นอะไรที่มันเกินตัวคุณรู้ดีด้วย ว่าแบบ เราอย่าพึ่งเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มีการแบบว่าใช้จ่ายอย่างแบบประหยัดมัธยัสถ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเผื่อว่าในวันข้างหน้าอาจจะมีแบบเหตุการณ์ฉุกเฉินที่ต้องใช้เงินหรืออะไรประมาณนี้คุณก็รู้ดีแต่ที่สำคัญนะคะในเรื่องของการเงินอ่ะมันแบบไปได้เรื่อยๆค่ะ แบบมีให้กินอยู่เรื่อยๆเหมือนกันเพียงพอต่อชีวิตประจำวันนะคะแล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดนะคะหากใครที่ ทำสาย ทำเกี่ยวข้องกับเรื่องของอันหนึ่งเลยนะคะใครที่เป็นแบบสายจิตวิญญาณ เป็นสายนักบวชหรือเป็นสายแบบ หมอดูนักพยากรณ์นะคะช่วงนี้รายได้ก็จะเข้ามาเรื่อยๆค่ะ เงินก็แบบเนี่ยก็มีแบบหล่อเลี้ยงชีวิตของตัวเองได้นะคะแล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดนะคะ คุณที่อาจจะมีการแบ่งเงินเพื่อแบบไปทำบุญนะอะไรแบบเนี้ยบุญนั้นเนี่ยจะส่งผลกลับมาทำให้หนึ่งนะคะคุณมีชีวิตที่ สุขกายสบายใจสองก็คือไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามแต่ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การช่วยเหลือสนับสนุนคุณในเรื่องของการเงินนะคะ ถ้าคุณติดขัดขอให้รู้ไว้เลยว่าจะมีผู้ใหญ่คนหนึ่งที่ ถ้าคุณไปขอร้องหรือว่าไปขอความช่วยเหลือจากเขาคุณจะได้ความช่วยเหลือนั้นมา ถือว่าดีนะคะแต่ใดๆคือพึ่งตัวเองก่อนก็แล้วกันเนาะถ้าเกิดว่าติดขัดจริงๆแบบมันไม่ได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยไปขอเลยค่ะแล้วคุณจะรอดพ้นจากแบบสถานการณ์ทางด้านการเงินที่มันติดขัดตรงนั้นไปได้แต่ดูทรงแล้วเนี่ยก็คือไม่ได้มีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นหรอก ทีนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกัน ในเรื่องของความรัก พระนารายณ์บรรทมศีล ท้าววิรุฬหก และท้าววิรูปักษ์โห ความรัก ทำไมเป็นอย่างนี้ <laughs> ในเรื่องของความรักนะคะ ช่วงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรหวือหวากันแล้วกัน ไม่ได้แบบมีความหวานให้กันอะไรสักเท่าไหร่นะคะ คือแบบเหมือนกับว่าต่างคนต่างทำงานอะ มันก็เหนื่อยแล้วอะ กลับมาถึงก็เลยแบบต่างคนต่างแยกย้ายนอนเลยก็แล้วกัน อันนี้สำหรับคนที่มีครอบครัวนะคะ มันเป็นฟีลแบบเหนื่อยแล้วอะกับความสัมพันธ์เนี้ย คือมันก็อยู่ด้วยกันมานานหรืออะไรก็ตามแต่อาจจะแบบรู้จักกันแบบเป็นอย่างดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยไม่ค่อยมีอะไรให้ตื่นเต้นสักเท่าไหร่นักนะคะ แล้วก็ ความสัมพันธ์ไม่มีความคืบหน้า แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยค่ะ ต่างคนต่างคิดเกี่ยวกับเรื่องของการเงินทั้งคู่เลย <laughs> จะทำไงให้แบบหาเงินมาให้ได้มากกว่านี้อะไรเงี้ย ในหัวมีแต่เงินไม่มีเรื่องของความรักเลยนะคะ เอาล่ะก็อาจจะต้องแบบว่ามีการแบบว่านิดๆหน่อยๆเนาะ แบบพากันไปเติมหวานให้แก่กันสักนิดนึง ถ้าคุณมีวันหยุดนะ แต่ดูทรงแล้วเนี่ยทั้งคู่เลยค่ะ คือแบบทำแต่งาน หาเงินอย่างเดียว ไม่มีเวลาให้สำหรับความรักเลยค่ะ ก็ ควรที่จะเติมหวานให้แก่กันสักนิดนึงเนาะ อย่างน้อยๆ คาเฟ่ใกล้บ้านอะไรเงี้ย พากันไปกินกาแฟคนละแก้ว คุยกันกระจุงกระจิงนิดหน่อย ถ่ายรูปลงโซเชียลอะไรเงี้ย แล้วก็ อย่างน้อยๆให้รู้ว่า บรรยากาศเนี้ยยังมีความรักอยู่นะ อะไรอย่างงี้นะคะ แต่สำหรับคนที่ โสดนะคะ ต้องบอกเลยว่าเบื่อกับการที่ต้องแบบว่าสานสัมพันธ์กับใคร เบื่อกับการที่จะต้องแบบว่าฉันจะต้องมีแฟนจริงๆหรออะไรเงี้ย จนเอาจริงๆนะ คุณปวารณาว่า ฉันจะเป็นโสดอะไรอย่างงี้ไปเลยนะ <laughs> สำหรับบางคนอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าดวงชะตาเนี้ยก็คือแบบเป็นฟีลประมาณว่ามันเป็นดวงของการขึ้นคานอะไรอย่างงี้หรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดว่าจะแต่งงานอะคือ แต่งงานช้ามาก หรือไม่งั้นก็คือไม่แต่งไปเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าแต่งหรือว่ามีคู่ครองอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีปัญหาเกิดขึ้นทุกครั้งเลย ทำให้แบบว่าอยู่ด้วยกันไปแล้วมัน อยู่ด้วยกันไม่ขึ้นน่ะ มีแต่ปัญหาอะไรแบบนี้นะคะ ทำให้แบบว่าสุดท้ายก็ต้องแบบแยกย้าย ต่างคนต่างไป ใส่ Converse ใส่กันอะไรแบบนี้นะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยก็คือ แต่ไม่รู้ทำไมนะ คือคุณก็มีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามมากด้วย ก็คือแบบเข้ามาเรื่อยๆ แต่พอเข้ามาปุ๊บแป๊บๆก็เดี๋ยวไป อยู่อย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยกลายเป็นแบบ เบื่อ กับการที่จะต้อง <laughs> กับการที่จะต้องแบบว่า เริ่มต้นใหม่กับความสัมพันธ์ใหม่ๆอะไรแบบนี้ค่ะก็เอาเป็นว่าถ้ายังไงเสียนะคะก็แล้วแต่ดุลพินิจของคุณก็แล้วกันเนาะก็เป็นความสัมพันธ์เป็นความรักในรูปแบบนี้ ต่อไปเรื่องสุดท้ายนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่า ชาวราศีตุลเดือนนี้ คุณควรแบบว่าปฏิบัติธรรมอย่างไรหรือไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านไหนแล้วมันทำให้แบบว่าแบบปังกว่าเดิมหรือว่ามีความราบรื่นเกิดขึ้นในชีวิตผ่อนจากหนักให้กลายเป็นเบาอะไรอย่างเงี้ยได้บ้างนะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน พระอสุรินราหู ท้าวเวสสุวรรณ พระแม่ธรณี จ้ะ ไม่ต้องพูดเยอะตามรูปเลยนะคะ ใครที่เป็นสายท่านท้าวเวสสุวรรณนะคะก็ไปกราบสักการะท่านได้นะคะ ใครที่เป็นสายพระแม่ธรณีนะคะ แบบเอาจริงๆนะหลายๆคน อาจจะไม่รู้ว่าเอ๊ะต้องสักการะท่านด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยก็ท่านเพิ่งจะมา มีชื่อเสียงเกี่ยวกับเรื่องของการแบบว่าให้ไปกราบไหว้ขอให้ท่านช่วยเปิดทิศเปิดทางในการแบบว่าทำมาหากินบนพื้นแผ่นดินเนี่ย ท่านเพิ่งจะมาแบบ ปังปุริเย่ก็ไม่กี่ปีที่ผ่านมานี่เองเนาะประมาณปี2ปีนี่เองนะคะเนี่ยนะคะเป็นการแบบว่า จุดธูป21ดอกเพื่อ บอกแก่พระแม่ธรณีว่าขอให้ท่านช่วยเปิดทิศเปิดทางในการทำมาหากินบนพื้นแผ่นดินนี้ให้แก่ตัวข้าพเจ้าให้มีความร่มให้มีความราบรื่นให้มีความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้มีความมั่นคงในเรื่องของแบบการเงินต่างๆอะไรพวกนี้การงานที่มั่นคงการเงินที่มั่นคงแล้วก็ บูชาพญานาคสายสีดำ นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยท่านไม่ได้บอกเลยว่าให้ไปทำอะไรยังไงบ้างแต่ขอแค่ให้คุณไปกราบสักการะท่านเพื่อขอพรอย่าไปบนนะอันนี้พูดหลายแบบพูดทุกคลิปเลยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่เนาะที่ยังไม่แบบว่า ไม่ได้รู้จักหรือว่าไม่เคยดูช่องแม่หมอมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยแม่หมอจะพูดอยู่แทบจะทุกคลิปเลยนะคะว่าห้ามบน อย่าบนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ คือมันเหมือนกับว่าเป็นการไปดูหมิ่นท่านอะไรอย่างงี้เนาะคือแบบท่านน่ะมีบุญมีกุศลมีบุญญาธิการมากขนาดไหนเป็นเทวดาเป็นแบบเป็นเทพเป็นอะไรขนาดนั้นน่ะคือแบบ ท่านสามารถดลบันดาลอะไรต่างๆให้ได้มากมายแต่เราอ่ะเป็นมนุษย์ตัวเหม็นที่ยังมีรักโลภโกรธหลงที่ยังมีหนี้มีสินยังแบบอะไรอย่างงี้อยู่เลยแล้วเป็นใครไปต่อรองท่านว่าแบบถ้าท่านให้หนูนะหนูจะ ถวายพวงมาลัยสีแดงให้ท่าน หนูจะถวาย หัวหมูไก่ต้มให้ท่าน คือไม่ต้องไหม เพราะว่าท่านเอาจริงๆอะท่านอิ่มทิพย์ด้วยซ้ำไป ท่านไม่ได้ต้องการเครื่องอะไรแบบนี้เลยค่ะ แต่สิ่งที่ท่านต้องการคือบุญ แล้วก็อยากจะเห็นแบบคนที่ไปกราบไหว้ท่านน่ะ คือเป็นคนดี มีศีลธรรม คิดดีทำดีพูดดี ก่อนที่จะไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้นะคะ ขอให้คุณน่ะไปทำบุญมาก่อนก็แล้วกัน ปฏิบัติบูชาอยู่ที่บ้าน 4-5 วันนะคะ สวดมนต์ทุกคืน ทุกวันอะไรอย่างเงี้ย หรือแม้แต่กระทั่งแบบว่าทุกช่วงเวลาที่คุณนึกขึ้นได้ คุณก็สวดไปนู่นนี่นั่น ทำจิตให้สบาย นั่งสมาธิทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือไม่ก็แบบตักบาตรทุกวันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แล้วแต่นะคะ เป็นบุญอะไรก็ตามแต่ที่คุณทำได้นะคะ แล้วเสร็จปุ๊บเดินทางไปหาท่าน จุดธูปปั๊บ ปักปุ๊บ บอกท่านเลยค่ะว่า ข้าพเจ้าขอ ถวายบุญที่ได้ทำมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันให้แก่ท่านค่ะ บอกชื่อพระนามท่านไป เพื่อให้ท่านได้ อนุโมทนาบุญร่วมกันกับเรา สาธุบุญร่วมกันกับเรา แล้วเสร็จปุ๊บค่อยขอพรค่ะ คือให้ขอไปเลย อย่าบนนะคะ ขอพรท่านว่าเนี่ยตอนนี้ข้าพเจ้าอ่ะติดขัดด้วยเรื่องเนี้ย คือแบบอยากจะทำงานตรงเนี้ย แต่ว่าติดขัดด้วยเรื่องของแบบถูกกลั่นแกล้งมั่ง หรือว่าติดขัดด้วยเรื่องที่แบบว่าแบบถูกแบบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เล่าให้ท่านฟังไปค่ะ แล้วก็ขอความราบรื่น แล้วก็ขอให้ท่านแบบว่าช่วยเปิดทิศเปิดทางในเรื่องของแบบว่าการทำมาหากิน การสร้างเนื้อสร้างตัว การแบบหาเงินหาทอง ขอให้มีความราบรื่นเกิดขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ แล้วเรามาลองดูกันว่าหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรคะ เชื่อมากเลยว่าถ้าเกิดว่าสามารถทำได้ตามนี้แล้วเนาะ ก็คือแบบอย่างน้อยๆมันเป็นที่พึ่งทางใจให้เรารู้สึกสบายใจได้ แล้วก็ หลังจากนี้เนี่ยนะคะ ก็คิดว่าน่าจะได้มีการแบบได้เห็นการเปิดทิศเปิดทางจริงๆ อย่างที่ว่าทุกอย่างจะเริ่มคล่องตัวมากขึ้น จะเริ่มมีการเงินการทองไหลเข้ามา แล้วมีชีวิตที่มั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะ เอาละค่ะ ก็จบลงกันไปแล้วนะคะ สำหรับชาวราศีตุลเนาะ ในทุกๆเรื่องนะคะ อย่างครอบคลุมในช่วงเดือนเมษายนนะคะ ก่อนจากลากันไปเนาะ ก็รบกวนกดติดตามนะคะ แล้วก็กดไลค์ถ้าคุณชอบคลิปนี้ กดแชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นสะพานบุญร่วมกันนะคะ สำหรับวันนี้กบิลมาพรหมญาณคงจะต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ